สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมต้นบวบลมครับ บวบลมครับ หรือว่าจุกโรหินีนะครับ เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับ ต้นบวบลมครับ เขาขึ้นกับต้นเสม็ดแดงนะครับ หรือว่าต้นผักกะเม็กนะครับ ลักษณะต้นบวบลมครับ เป็นกล้วยไม้ที่กินได้ด้วยนะครับ เขาขึ้นกับต้นเสม็ดแดงครับ กิ่งไม้เล็กๆเขาก็ขึ้นได้นะครับ อยู่ในป่าริมบ้านหมู่บ้านนะครับ บวบลมครับ หรือว่าจุกโรหินีครับ ลักษณะใบของเขาครับ เขาเป็นไม้เถาเลื้อยนะครับ จุกโรหินีครับ หรือว่าบวบลม เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับ เขามีชื่อท้องถิ่นต่างๆครับ บวบลม จุกโรหินี ข้าวฟ่าง กล้วยมุสัง กล้วยไม้ เถาพุงป่า โกดพุงป่า นมต่ำไรต่ำไรครับ เขาเป็นกล้วยไม้ เป็นกาฝากชนิดหนึ่งครับ ที่สามารถกินได้นะครับ ใบของ ผลของเขานี่ครับ ขูดเอาเนื้อของเขานี่ครับ ขูดเอาผิวเนื้อของเขานะครับทำยำทำส้มตำได้นะครับแซ่บครับ เขาเป็นเถาเครือของเขาครับ นี่เถาของเขานะครับ สรรพคุณของเขาครับ ต้นบวบลมครับ หรือว่าจุกโรหินี ทั้งต้นของเขาครับ มีสรรพคุณ เป็นยาแก้โรคกระเพาะอาหาร แก้กระเพาะอาหารอักเสบนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ ใบอ่อนของบวบลมครับ สามารถกินกับขนมจีนได้นะครับ เถาของเขาครับ มีสรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ รากของเขานะครับสำหรับยึดติดต้นไม้ครับ มีสรรพคุณช่วยบำรุงกำลัง แก้อาการอ่อนเพลียนะครับ รากของเขา แก้อาการร้อนในกระหายน้ำช่วยแก้อาการไอ แก้อาการหอบหืด ช่วยแก้อาการทายบิดทายเป็นมูกนะครับ รากของเขาครับ รากของเขาจะเป็นที่ ยึดติดกับ ต้นไม้ต่างๆนะครับ มีสรรพคุณทางยาครับ ทั้งสมุนไพรครับ เขาจะชอบขึ้นตามต้นไม้ต้นหว้าต้นสะเม็ดแดงนะครับ ต้นหว้าก็ขึ้นครับ ข้างในเป็นโพรงนะครับ แต่เนื้อภายนอกของเขาสามารถขูดทำส้มตำได้นะครับทำยำได้นะครับ เถาของเขาครับ กล้วยไม้ก็ขึ้นครับ ต้นเล็กๆของเขาครับ ครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมบวบลมครับ หรือว่าต้นจุกโรหินีนะครับ เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับ เป็นพืชอิงอาศัยชนิดหนึ่งครับ ที่เป็นสมุนไพรได้และครับสามารถกินได้นะครับ มื้อนี้พามาชมต้นบวบลมครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ